สวัสดีเพื่อนๆชาว IT New X2 ทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตข่าวสารไอทีที่น่าสนใจกันนะครับ สำหรับข่าววันนี้นะครับข่าวแรกก็จะเป็น iPhone 12 ที่เผยผลทดสอบครั้งแรกที่ต้องบอกว่าแรงกว่า Snapdragon 865 เทียบกับ iPad Pro เลย คาดว่าจะมีความเร็วทะลุ 3.0 GHz เป็นครั้งแรกเลยสำหรับ Apple นะครับ โดยชิปผลทดสอบก็จะเป็นชิป Apple A14 พูดถึง CPU หรือว่าชิปเซ็ตประมวลผลของสมาร์ทโฟนที่มีความแรงแล้วก็ความลื่นไหลหรือว่าทรงพลังมากๆ แล้วหนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นของ Apple นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับสมาร์ทโฟนของ Apple นะครับเราก็จะรู้จักกันในชื่อของ iPhone นั่นเอง และล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุดของ Apple นะครับบน iPhone 12 ชิปเซ็ตหรือว่า CPU ที่มีชื่อว่า Apple A14 ก็ได้ถูกเปิดเผยผลทดสอบออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับ ทางสื่อต่างประเทศก็ได้ค้นพบว่ามีสมาร์ทโฟนตัวต้นแบบของ iPhone 12 ปรากฏตัวบนฐานข้อมูล หรือว่าฐานทดสอบข้อมูลประสิทธิภาพ CPU ชื่อดังอย่าง Geekbench โดยชิปเซ็ต Apple A14 ปรากฏตัวครั้งนี้สามารถทำคะแนนแบบ Single Core ได้ถึง 1,658 คะแนน และสามารถทำคะแนนแบบ Multi Core ได้ 4,612 คะแนน นำคะแนนดังกล่าวไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Snapdragon 865 ที่ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ 990 คะแนน และ Multi Core ได้ 3,445 คะแนนแล้วจะเห็นว่าทาง Apple A14 มีความแรงกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับ รวมทั้งยังมีความแรงที่เทียบชั้นกับรุ่นพี่อย่าง Apple A12X ที่ใช้บน iPad Pro อีกด้วย นอกเหนือจากข้อมูลด้านต้นแล้วนะครับ ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า Apple A14 อาจจะเป็นชิปเซ็ตรุ่นแรกที่มาพร้อมกับความเร็ว Clock Speed ทะลุถึง 3.0 GHz ซึ่งมากกว่า Apple A13 Bionic ที่มี Clock อยู่ที่ 2.7 GHz ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ ทำให้ชิปเซ็ตรุ่นนี้มีความแรงยิ่งขึ้น รวมทั้งยังมีข่าวว่า Apple A14 จะเป็นชิปเซ็ตรุ่นแรกๆ ที่เปลี่ยนไปใช้สถาปัตยกรรมผลิตระดับ 5 นาโนเมตรด้วย แต่ยังไงก็ตามข้อมูลก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ iPhone 12 เปิดตัวมาเป็นไปตามนี้จริงๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าชิปเซ็ตของสมาร์ทโฟนรุ่นไหนที่สามารถผลิตในสถาปัตยกรรมระดับ 5 นาโนเมตรได้ ที่เห็นบางสุดๆ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 7 นาโนเมตร ถ้าผลิตออกมาได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ สวัสดี